ต้นฉบับคลิปจาก Cast Van Depot ใต้เสียงภาคไทยโดยแกรโดครับผม
เย้ใกล้เลิกงานแล้ว นั่งดูช่องในฟักบุ๊กดีกว่า อะไรทำไมไฟดับวะ
ตาเอ๋ไอยามเที่ยพอใกล้เลิกงานแล้วอู้เลยนะมึงอย่างนี้ต้องโดนตาย
เนี่ย
ฮะเฮ้ยเสียงออดดังนี่มัน6 โมงแล้ววะเนี่ยโอ้เฉียวเวทเอ้ยกูจะฆ่าได้อยู่แล้วขอสักหน่อยเถอะวะ
หายไปงี้เลยเหรอ อ้ายสุขกายสบายตูดได้ขี้แล้วฟินจริงๆเลยไง มาอะไร
มาเขาหายอ่ะช่วยหามาหน่อยดิ
อะไรที่แม่งเสียงคู่นี่ชอบจริง
หาไม่เจอของขาดมาหลายวันแล้ว
อ๋อเอ๊ะไก่เฮียไม่เอานะเดี๋ยวช่วยหาเงี้ย
เงียบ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 
กูโดนกัด
เฮ้ยวันนี้เบื่อหลายๆยามแล้วกูมาเล่นโบลิ่งดีกว่า มึงเล็งปั๊บหนึ่งเอาละเลยได้โกอะโช ตรงไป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 สวยสวย เยี่ยมไปเลยกูชนะถ้าภารกิจไล่ล่ายามทำได้ดีแบบนี้มันก็คงจะดีอ่ะดิ
ไม่มีมนุษย์ลงมาเลยหรือไงว่าจะอะไรวะเนี่ยไอ้นั่นตกมาได้ไง ยังหามาไม่เจอเลย
ไอ้ยามเฮียนั่นมันหายไปไหนแล้ววะกูจะได้ฆ่ามันไปแล้วนี่มันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ผีขนมเค้กนั่นนะกูชี้หายเลยต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวนี่หนีกูไม่รอดแล้วมึงอ่ะ
ฮ่า มัน มานี่
เปิดปาก
จะทำอะไรเขาไม่จะจ่ามันจ่า
ได้เวลาตาย
เงี้ย นี่แหละแค่นี้เองเหรอ
ใช่แค่นี้แหละ
เรียบร้อย
โอ้ยนี่กระเทียมอะไรกันเนี่ย
ตั้งให้ก็หาไม่เจออะไรควายมันอยู่ไหนวะเหมือนมีใครด่าว่าควายอย่าให้หาเจอนะมึงไอ้หมาโง่
มึงด่าใครเงี้ย
ใครอะ
Hello, my name is Mr.
แต่มันเฮ้ยไม่ได้แล้วตายมาหลายรอบรอบนี้ต้องเช็คกล้องดีๆห้องอาหารไม่มีห้องจัดเต็มหุ่นก็ไม่มีมันอยู่ไหนกันวะเอ้ยทำไมมืดอะ
ไม่ได้ดึงมันตึงเองไอ้นอน
มกกาก
เฮียกูหลงทาง
โง่
มากูอยู่ไหน
ไอ้ไก่เฮียนี่ก็หาทั้งวันทางเดินก็ไม่มีซุกมาแป๊บไอ้หัวขโมยเฮ้ยยังปลอดภัยอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะไม่กูว่าแล้วมึงจะโดนจับได้อะ
เอามาคืนชิก้าไป อะไรอ่ะ
หุ่นผีนี่มาไงอ่ะ กูโดนอะไรเหรอเนี่ย
ผีดากวันบอล
ไม่ขยับไม่เติมมันจะเริ่มได้ยังไงบทร่วมใจรณรงค์ดูดมาจี
แย่แล้วเฟรดดี้ไอ้ยานมันเปิดกล้องวงจรปิดเราหามันไม่เจอ
ลองหาของล่อมันดิ
มันก็พูดไม่คิดแต่มันง่ายขนาดนั้นไม่เราทำเองเราวะก็ลองทำทุกอย่างแล้วแม่งก็เสือกจูหนีไปได้ทุกรอบเลยอะ
โอ้น่าเศร้า
เฮ้ยไอ้พวกหุ่นผีกากเจอกูจริงจูเข้าไปหน่อยหากันไม่เจอเลยไอ้โง่ยิบหาย
โย่
หน้ากลมนมโตตดใหญ่สเปคของสตรีในฝัน ไอ้มันไปแอบอยู่ไหนวะเนี่ย
ยามแกอยู่ไหน
ไอ้หมาโง่เอ้ยมีขาเดียวยังเสือกขยันวิ่งอีก
ยามแกอยู่ไหน
งานก็หนักกันเนื้อก็น้อยลาออกแม่งดิ
ยามไอ้
อ๋อหน้ากูหลุดเลยมึงหาเรื่องไอ้หมาเวน
ขอโทษสัตว์